โอ้ย <laughs> พอห้างพอหมายลูกติดก็คือจีบได้อยู่บ่
จีบได้
ในใจนี่แบบว่าอยากไปอยู่นำสามีบ่หรือว่าสิเอาสามีมาอยู่นำเฮา
ก็ไปอยู่นำเพิ่น เพราะว่าอยู่บ้านเรามันบ่ได้มีหยัง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาซื่อซื่อหั้นนะ
อ๋อ อีหลีบ่เจ้าสิไปอยู่ได้แท้ๆบ่
ได้
ใกล้ไกล
ถ้าเพิ่นฮัก ถ้าเพิ่นฮักเรา
อ๋อ
ถ้าเพิ่นฮักเราแท้ ถ้าเพิ่นบ่ตั๋วเราแบบนี้นะ เพิ่นฮักเราแท้
เพิ่นต้องแบบ คือในใจนี่ถ้าว่าคบกันแล้วนี่ให้เพิ่นมาตบมาแต่งคักแน่บ่จั่งสิไปอยู่นำเพิ่นหรือว่าสิไปอยู่อย่างเบิ่งก่อนจั่งสิมาตบมาแต่ง
ก็สิไปเบิ่งก่อนแบบนี้
อืม
อย่างเก่งก็ไปแบบไปเบิ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งแบบนี้นะ
อืม
ถ้าไปแล้วแบบว่า เออ จั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นแบบเว้านั้นเว้านี้หั้นนะ ลางเทื่อแบบไปเพิ่นปี้นเพิ่นปี้นนะ
อืม
เราก็บ่อยากอยู่นำกันบ่ได้
อืมโอ้ยสบายดี
สบายดี
สบายดีสาวโสดผู้จบผู้งามเนาะทุกคนมีแต่ว่าจะบ่ได้แบบว่าถามไปเลยเนาะอาจจะแบบว่าถามทวนคืนตั้งแต่เริ่มต้นเพราะว่าเราเองก็บ่ได้มาโอ้ลมกันโดนพอสมควรโดยก่อนอื่นแนะนำตัวแหน่
ชื่อมุก
สาวหมก <laughs> สาวโสดก็คือตอนนี้นี่อายุจักปี
โดย 24แล้ว
24 24ปีเต็มบ่
แม่น
ตอนนี้นี่เป็นแนวใดแบบโสด
โสด
ผู้บ่าวหายไปไสหมด
โทรศัพท์ตาย บ่มีผู้บ่าว
เขารู้อยู่บ่ว่าแบบโทรศัพท์เราตายแล้ว
บ่
บ่มีไผรู้
โดย
เด้อตั้งแต่โทรศัพท์เจ้าตายนี่คือเจ้าได้ออกมาอัดคลิปบ่
ยัง
อ๋อจำพอเนาะเขาก็อาจจะคิดว่าเจ้าแบบสิเป็นแนวใด
มีผัวแล้วแต่งงานบ่จักเนาะ
แม่น <laughs> มีหลายเนาะมีหลายแบบมีหลายคอมเมนต์หรือว่ามีหลายความคิดเห็นบางคนก็ว่าได้ผัวแล้วบ่คือแบบเงียบไปเลย
แม่น
ได้ชู้ได้แฟนหรือว่าเราบ่แม่นคนที่ใช่บ่คือเงียบใส่เราเขาก็สิคิดแบบนี้แต่ว่าบ่มีไผทักมาถามเอื้อยเดะ
แม่น อืม
แบบว่าเขาก็เงียบ
<laughs>
<laughs> ก็บ่เป็นหยังเนาะ
โดย
มีแต่ว่าลองแบบเริ่มใหม่ถ้าว่าคนเก่าเพิ่นเห็นเพิ่นรู้ว่าโทรศัพท์เราตายเพิ่นอยากทักมาก็จั่งว่าอีกเนาะ
โดย
ก็คือโสด100%แล้วตอนนี้
โดย
พร้อมที่จะเปิดใจใหม่แล้วบ่
พร้อม
อยากหาแบบคนคุยบ่หรือว่าอยากหาคู่ชีวิตแล้วตอนนี้
คุยชีวิต
อ๋อ ผ่านมานี่เคยแต่งงานบ่
เคย
แต่งงานแบบ อยู่กินนำกันโดนบ่
ประมาณ ปีหนึ่งนี่แหละ
จะเป็นแม่ฮ้างหรือแม่ม่าย
แม่ฮ้าง
<laughs> เป็นแม่ฮ้างเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะ <laughs> เราอยากเว้าคำศัพท์ผิด
แม่หม้ายคือหยังกำลังว่า
อ๋อแม่หม้ายก็คือแบบผัวเราตายเนาะ ผัวตาย ถ้าว่าอันแม่ฮ้างก็คือแบบเลิกราหรือว่าปะกัน
แม่ฮ้าง
อืมตอนนี้นี่เป็นแม่ฮ้าง มีลูกติดนำบ่
มี
จักคน
คนหนึ่ง
อืม ลูกหญิงหรือลูกชาย
ผู้ชาย
ตอนนี้เพิ่นอันได้จักขวบแล้ว
2 ขวบ กับ 5 เดือนแล้ว
อืม คือแบบว่าขออนุญาตถามแบบว่าคนเก่านี่เพิ่นให้เจ้าเอาลูกมาเลี้ยงบ่ หรือว่าเจ้า
บ่ เพิ่นปะตั้งแต่ถือพาพู้น
เออ แสดงว่าเพิ่นบ่ได้เห็นหน้าลูกเจ้า
บ่บ่เคยเห็น
อืม ถือพาอยู่กับแบบปะกันตอนนั้นเลย
แม่น
อืม <coughs> คือตอนนั้นนี่ไผอยากปะ
น้องอยากปะ
เจ้าอยากปะเอง
แม่น
เอ้าเป็นอะไรแบบคืออยากปะตอนที่ว่าเราท้องแท้
ก็หนึ่งก็มันหลายสาเหตุนำ หลายอย่าง
อืม อืมเพราะว่าตอนนั้นนี่เราถือพาเด้เนาะ
โดย
อืมแบบคันใจบ่เด็ดอีหลีแต่ก็คือบ่ปะบ่ได้ อืม และอันนี้นี่แบบสุดๆแล้ว
โดย
ฟ้าลมอีหลีเนาะทุกคน <coughs> หักวิวสวย หักลมเอ้า <laughs> โดยมาต่อกันเนาะก็คือแต่ว่าตอนนี้นี่ถือว่าตัดขาดกันแล้ว
แม่น
เพิ่นก็บ่ได้คิดที่จะแบบว่ามาเยี่ยมลูกบ่
บ่
บ่ได้พัวพันกันเลยตั้งแต่มื้อนั้นอันนี้ค่ะ
บ่ บ่ บ่
เออหากมื้อที่หย่านี่เพิ่นรู้อยู่ว่าเราน่ะท้อง
รู้
อืม ตอนที่ว่าเลิกรากันเจ้าบ่ได้บอกหยังกับเพิ่นบ่เกี่ยวกับลูกของเจ้า
บ่
<coughs> ย้านว่าบอกแบบบ่ต้องมายุ่งเกี่ยวหรือว่าอิหยังแล้ว
บ่ บ่ได้บอก
ปัจจุบันนี้จะเป็นคนเลี้ยงลูกคนเดียวเลย
แม่น
ป๊าดโต หาเงินหาคำแบบได้เลี้ยงลูก
เอ้า แต่กี้ก็แม่หั้นเลี้ยงช่วยนำ
อืม
แล้วก็
ได้แม่
ขาย แม่น หลังจากก็แบบเราขายลงขายเลขแบบนี้นะ แบบว่าเอื้อยอ้ายน้องให้จ้ำ ลางเทื่อเดือนละ500แบบนี้นะ อาศัยกินแบบนะ
อืม ຕື່ມກັນเล็กน้อยเนาะ
โดย
เพิ่นกินแบบว่านมผงแล้วตอนนี้
นมขวด
หรือว่าออกแล้ว
นมขวด
เออยังบ่ทันแบบว่าออกนม
แม่น
ตั้งแต่เกิดมานี่ก็คือแบบว่ากินนมแบบว่าทรงเลย
นมขวด นมแบบเป็นป่องนะ นมงัวแดง
อ๋อ <coughs> แต่น้อยจนใหญ่หั้นนะ
อ๋อ อันตอนน้อยน่ะกินนมผง
อืมแบบคือแบบว่านมแม่เนี่ยบ่ได้กินเลย
บ่
<coughs> ก็คือตอนนี้นี่ถือว่าหาเงินหาคำเลี้ยงลูกก่อนเนาะ
โดย
<coughs> แพมเพิร์สนี่ก็แบบว่าเปลืองบ่
ก็เปลือง
ประมาณเดือนหนึ่งรวมๆแล้วนี่แบบเฉพาะแต่ค่ากินค่าอยู่ลูกนี่เบิดจักพัน
โอ้ หลายแหละ หนักอยู่
หนักอยู่
ขนาดอาทิตย์หนึ่งก็หนักแล้ว
<coughs> เออเพิ่นกินเก่งบ่
โดย
ฮอดบ่แบบเดือนละ7-8พัน
โอ้ กว่านั้น
โอ้
เพราะว่าแกะเดือนหนึ่งตกอยู่1,000กว่าบาท
เดือนหนึ่งพันกว่าบาท
แม่น ตก1,000กว่าบาท
อีหยังพันกว่าบาท
ค่านมค่าแพมเพิสเดือน 1,300 1,400
อืมหนักอยู่พอสมควรเดะ <laughs> โดยถ้าว่าไปมาหาบ่ทันนี่คือแบบว่าแม่ต้องได้ช่วยบ่
แม่น
คือตอนที่ว่าอยู่นำกันบ่ได้มีสินสนสร้างอิหยัง
บ่
แล้วบัดนี้แหละหลังจากเลิกกันแล้วมาอยู่นำแม่กลับมาอยู่นำแม่
แม่น
อยู่กับเฒ่าพ่อเฒ่าแม่บ่หรือว่ามีแต่แม่
มีทั้งพ่อทั้งแม่
อ๋อโดยก็คือมื้อนี้นี่ออกมาเปิดใจเนาะ
โดย
มีสเปกแบบว่าที่ตั้งไว้อยู่บ่มักผู้ชายแบบใด
บ่มี แบบใดก็ได้ ขอแต่แบบนิสัยดีหั้นนะ
อี เออ
ฮักเราจริงไง
อืมลองเว้าเบิ่งดูแบบนิสัยดีไผก็ว่านิสัยดีแบบใดนิสัยดีนี่นะ
นิสัยดีก็
อืม
ฮักเราแท้แบบบ่ตั๋วบ่ต้มแบบนี้หั้นนะ
อืม
คือแบบว่าบ่หักหลังเราหั้นนะ
อืมโทรมาดุได้ซะ
ก็บ่ได้
โทรมาดูได้เพิ่นว่า
ได้
อืม <coughs> นั่นน่ะคือใจดีเนาะใจดีก็คือแบบว่าคืออาจจะเคยแบบว่าเจออิหยังมาแต่ว่าเว้าถึงบ่ได้เนาะ
โดย
อืมก็เลยว่าอยากได้คนที่ว่าใจดีแล้วก็แบบซื่อสัตย์กับเรา
โดย
รักเดียวใจเดียวประมาณนี้
โดย
เรื่องอายุนี่จำกัดอยู่บ่
30ขึ้นไป
30ขึ้นไปเจ้า24
โดย
เนาะแบบว่า25 26นี่รุ่นตัวเองนี่บ่มักบ่
อื้อ บ่มักเลย
<laughs> อืม <coughs> เป็นแนวใดคือแบบว่าอยากได้ห่างห่างเราหลาย
วัยรุ่นบ่มัก
อืม
บ่มักวัยรุ่น
อืม
ยังเด็กน้อยอยู่ยังมักลิ้นมักกินอยู่
แบบสมมุติว่าเราเอาอายุหลายเกินไปก็แบบหมู่คู่ก็สิบ่ท้วงเราว่าแบบว่าคือสิมีแฟนอายุหลายแท้
บ่ ท้วงก็อย่าแหล้วเรามัก สเปก
สเปก
แบบนั้นมักคนอายุหลาย
อืม อืม30ฮอดจักปี
30ขึ้นไป
ฮอด70หรือว่า60
ประมาณนั้นแหละ
อืมได้อยู่เนาะ โดยแล้วมักผู้บ่าวทางใดเป็นพิเศษอยู่บ่ในใจ
ฝั่งใดก็ได้
มันคือลมแท้เนาะ
อืมย้านอยู่
แบบว่าเป็นตาย้านแรงเลยทุกคนนี่ลมมาอู่ๆอยู่โตไผโตมันเด้อหมา
อืม
<laughs> โตไผโตลาวเด้อลมมาจักหน่อยนี่ <coughs> สเปกนี่เป็นประมาณนั้นเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ หลักๆนี่อยากได้ผู้บ่าวที่ว่า มีเงินดำเงินเดือนกินบ่หรือว่าแบบค้าขาย คือเรานี่ก็ได้
ค้าขายก็ได้
อืม
มีเงินเดือนกินก็ได้ บ่ติ
หรือว่าบ่มีอาชีพเลยก็ได้บ่
โอ้ กินหยังล่ะบัดนี้
<laughs> กินหยังแล้วบัดนี้ <laughs> อืมเอาง่ายๆนี่คือ บ่มีหยังก็อย่าขอเพียงแต่ว่ารู้จักทำมาหากินเนาะ
โดย
แล้วก็รู้ว่าสิกุ้มตนเอง
โดย
กุ้มเมียกุ้มลูก
โดย
จั่งแบบว่าเข้ามาคุย
โดย
<laughs> สิกินหยังเพิ่นว่าซั้น ค่ำมานอนตื่นมาลิ้นจักสิกินหยังแหน่เนาะ
โอ้ บ่ไหวเด้อ
<laughs> บ่
<chuckles>
อืม อยากได้สามีก็อยากได้แบบว่าที่มันโอเคติ
โดย
คือ โดย ย้ายมุมมา <laughs> บ่ไหวเนาะย้านแบบว่าปบบ่ทัน
แม่น
มันลมแรงเนาะ อยู่ทางนี้ก็คือว่าลมอิหยังคือกันเนาะ อืมแต่ละมื้อนี่เจ้าเฮ็ดหยังแหน่ซะ
ก็ ซักเครื่องให้พ่อให้แม่
อืม
เฮ็ดเวียกเรือนหั้นแหละ
เจ้าเป็นอิหยัง
หึ
เจ้าเป็นอิหยังแบบคือบ่คือเก่า
อ๋อ เป็นไข้
เออเบิ่งทรงเมื่อยๆแบบ คือคนเมื่อยนี่นะ
อืม เป็นไข้ ได้5-6มื้อแล้ว หาก็ออกได้2 มื้อ
อืม อืม ไปนอนโรงหมอบ่
แม่น
ป๊าแต่เป็นแรงอีหลีซะ เป็นไข้หยังแบบคือต้องได้ไปนอนฮอดโรงหมอ
จักเป็นไข้หยังบ่รู้แต่ว่ารู้ว่าเป็นไข้
แบบ
เพิ่นอัน
เพิ่นบ่ได้กวดบ่ซะ
ปวด
อืม แบบเป็นไข้เลือดออกบ่หรือว่าแบบไข้หวัดไข้หนาวธรรมดา
ไข้หนาวธรรมดา
<laughs>
<laughs>
โอ้ยเนาะชีวิตสู่โซนแฮงนี่ทุกคน <laughs> ต้นพร้าวตกลงมางาต้นพร้าว <coughs> ให้วัดข้าวนาวธรรมดาว่าฮอดฮอดนี่ก็คือ
แม่น
<laughs> บึ้มเลย <laughs> อืมแล้วที่นี่อะนอนเพิ่นให้นอนโรงหมอ
โดยไข้ขึ้นสูง
อ่า
มันบ่ลดเลย
อืม
43 42
ขออนุญาตถามแบบน้ำหนักเท่าใดเดียวนะ
น้ำหนักบ่
อืม
ยังเหลืออยู่ประมาณ39หรือ38
อืมตัวน้อยแฮงเนาะ ส่วนสูงเท่าใด
สูง 145
45อืมปกตินี่แบบว่า น้ำหนักขึ้นแบบ <coughs> สูงสุดนี่ประมาณจักกิโล
47
47เดี๋ยวนี้39อ๋อก็ลงหลายอยู่เด้เนาะ
อืม
อืม
จนจ่อย
อืม <laughs> ก็คือแบบ
แนวไปนอนอยู่โรงหมอเป็นไข้ตั้งแต่เป็นไข้มารู้ว่าตัวเองเป็นไข้แล้วก็กินข้าวบ่ได้เลย5-6 มื้อค่ะ กินหยังก็บ่ได้
อืม
กินหยังก็เข้าไปก็ฮาก เข้าไปก็ฮาก
อืม
หาก็สิกินข้าวได้2มื้อ
อันนั้นเป็นสาเหตุที่ว่ามันเฮ็ดให้น้ำหนักเราลดเด้เนาะ
แม่น
ญ้อนว่าเรากินหยังแล้วมันบ่อยู่ท้อง
แม่น
อืม บ่เป็นหยังมีแต่ว่าออกมาแล้วก็เพิ่มน้ำหนักใหม่ แต่ว่าตอนนี้นี่ถือว่าขึ้นไข้ขึ้นแล้วบ่
แม่น ไข้ขึ้นแหน่แล้ว
มาพักผ่อนอยู่เรือนนี่ได้2มื้อแล้ว
โดย
เบิดค่าใช้จ่ายหลายบ่ไปแบบเราไปอยู่โรงหมอโรงหยังประมาณนี้
6 ล้านปลาย
หมื่นประมาณหมื่นเนาะ
อืม
ประมาณ10,000 บาท อืมตอนที่ว่าเราเป็นทำอิฐนี่คือแบบว่า มันเป็นแบบใดแบบ
ก็เป็นแบบว่าเราเมื่อยแล้วก็วินหัวแล้วก็ เมื่อยแล้ววินหัวแล้วก็มีแต่อยากฮากแล้วก็บ่กินข้าว แล้วก็ตัวร้อน
อ๋อ อืม
ร้อนหนาวร้อนหนาวแบบนี้นะ กินยามันก็บ่ลด
อืม
เฮ็ดหยังก็บ่ดีมันก็บ่ดีขึ้น
อืม
ไข้แฮ่งขึ้นไข้ขึ้นไข้ขึ้นแล้วบัดนี้พาไปโรงหมอ ก็
อืม
ไปเข้าไปบ่แบบ เขาปะให้แบบ มื้ออื่นเช้าจั่งไปมื้อนี้นะพอดีเลยช็อก
อืม แล้วก็กลับแบบว่า <coughs> เพิ่นบ่สำบายแหน่หาก็แบบว่าฟื้นโตเนาะ
แม่น
กับอีกอย่างนี่คือมาในหน้าสดเด้ทุกคน <laughs> แม่นบ่
เกือบหน้าสดแล้ว
เกือบหน้าสดแล้วเพิ่นว่า เออปกตินี่แบบว่าแต่งหน้าก็อาจจะ อันสิว่าไดอาจจะแบบแตกต่างแหน่จักหน่อยเนาะ
แม่น
ใครที่ว่าบ่เคยเห็นแบบว่ามุมมองนี่ก็คือสิได้เห็นในคลิปนี้
<laughs>
<laughs> ก็คือแบบว่าเห็นหลายๆมุมก็ดีนะทุกคนเลย <coughs> ในที่นี้ถ้าสมมุติว่า FC เพิ่นอยากคุยนำนี่แบบคุยผ่านข่อยบ่หรือว่าแบบใดก่อน
ก่อนยังบ่มีโทรศัพท์คุยหั้นนะ มันอยากคุ แชตหาทางเฟซแบบนี้นะ มันก็อยากตอบยาก เพราะว่าอาศัยโทรศัพท์นำน้องโดนโดนแบบว่า ลางเทื่อก็เป็นมื้อ ลางเทื่อก็ได้ตอบนี้ ลางเทื่อก็แชตผ่านเจ้าก็ได้
โอ้หมายถึงว่าแบบสามารถแชตหาเจ้าได้อยู่แต่อาจจะบ่สะดวก
โดย
ก็คือโดนๆนี่จั่งได้เล่นโทรศัพท์
แม่น
โทรศัพท์น้องบ่อันนั้น
โดย
เออจื่อแบบรหัสเฟซนี่จื่ออยู่เนาะ
จื่อ
เออ <laughs> แล้วทีนี้แบบสมมุติว่าน้องเพิ่นบ่ได้เล่นแล้วก็คือยืมมาเข้าเฟซเรา
แม่น
<laughs> จั่งได้เล่น
แม่น
ความรู้สึกเป็นแบบใดบ่มีโทรศัพท์
โอ้ เหงาทรมานตัวเองอีก คนก็เคย
จักสิเฮ็ดหยัง
ตั้งแต่น้อยจนเฒ่าใหญ่เคยเล่นโทรศัพท์ บ่เคยเล่นโทรศัพท์จักเทื่อบัดนี้
อืม
สิเข้า2
<chuckles>
อาทิตย์3 อาทิตย์แหละ
อืม
บ่มีโทรศัพท์เล่นก็ออดๆแงดๆแล้ว ลางเทื่อก็เว้ากับลูก ลางเทื่อก็บ่มีแนวเฮ็ดก็ไปหาซักเครื่อง เครื่องบ่มีก็ไปหาเก็บนั่นเก็บนี่มาเฮ็ด <chuckles> ลางเทื่อก็ไปนั่งเว้ากับแม่
อืม เฮ็ดเบิดซุอย่าง
แม่น จากคนที่แบบว่าบ่เฮ็ดปานใดก็กลับมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
อืม
บ่เคยนอนแต่ นอนแต่วันก็นอนแต่วัน
เออมันบ่มีหยังเฮ็ดเลยเนาะทุกคน
แม่น
สาวเวียงคนหนึ่งที่ว่าบ่มีโทรศัพท์นี่คืออยู่บ่ได้
แม่น
มันจักมันเป็นแนวใดมันคือแบบขาดอิหยังสักอย่างในชีวิตเลย
แม่น
อันนี้ <chuckles> อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดเบิดซุอย่างเพิ่นว่าซั้น <laughs> นับตั้งแต่ซักเครื่องซักหยังเฮ็ดเบิดแล้วก็คือเก่าเนาะยังบ่ทันค่ำ
มันก็ยังบ่ทันค่ำ ลางเทื่อก็ไปหมู่น้องมาเล่นนำก็ไปนั่งเล่นนำหมู่น้อง
อืม
ไปนั่งเบิ่งเขาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หั้นแหละ
อืม
ลางเทื่อเขากินนั่นกินนี่ ลางเทื่อก็กินนำเขาบ่ได้ก็แนมเบิ่ง
เออ ชีวิตแบบว่าจักสิว่าแนวใดมันเป็นแนวใดมันคือแบบว่าตายเราใช้แต่โดนบ่
ก็โดนแล้ว มันก็บ่ได้โดนปานใดหั้นแหละ
อืม
แบบว่าโทรศัพท์มันอยากมีปัญหาหน่อยหนึ่งอะ เล่นไปเล่นไปแล้วมันก็อยากอันนั้น
อืม
อยากดับไปเอง
อืมประมาณแบบว่าจักปีแล้วที่ว่าเราใช้โทรศัพท์
บ่ฮอดปีประมาณ7 เดือน
โอ
7-8 เดือน
้ iPhone บ่
แม่น
iPhone หยัง
iPhone 11
แต่ว่ามันก็ตายเรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่น
หรือว่าเราเอาไปแปลงอยู่บ่
เขาเอาไปแปลงก็ได้ แต่ว่า
เออ
มันอยากแพงเกือบเป็นหมื่นพู้น
คันแปลงหั้นนะ
แม่น ส่ำซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่
เออแปลงนี่มันสิแพงมันจนสิส่ำซื้อใหม่แล้วเนาะ
แม่น เพราะว่าอะไหล่มันแพง
อืมก็เลยว่าโฮมเงินซื้ออันตัวใหม่ดีกว่า อืม ตอนนี้นี่ก็ถือว่าอยู่แบบว่าเงียบๆเหงาๆไปก่อนใช้ของน้องไปก่อน
แม่น
ของแม่เรามีบ่แบบว่าโทรศัพท์
มีแต่เพิ่นก็ใช้เครื่องเก่าหั้นแหล้วเพิ่นก็
อืมบ่อยากญาดเพิ่นติ
แม่น
แต่ละมื้อนอนจักโมง
ประมาณ7 โมงก็นอนละ
ป๊า
ลางเทื่อก็8 โมงเปิดการ์ตูนให้ลูกเบิ่งแล้วก็เบิ่งการ์ตูนนำลูก
ป๊าด
<laughs> จากคนบ่เคยเบิ่งการ์ตูนก็มาเบิ่งการ์ตูน
บ่มีหยังเฮ็ดเดะหมายถึงการ์ตูนในโทรทัศน์นี้
แม่น
เออบ่ได้ไปหลิ้นไปเที่ยวทางใดบ่
บ่
คือมักไปหลิ้นอยู่บ่เลยถ้าสมมุติว่าเราแบบอยู่ดีมีแรงเนาะเราสบายดี
ก็ไปอยู่แต่ว่ามีเวียกมีงานบัดนี้หั้นนะไป
อืม อืมกินเหล้ากินเบียร์ได้ปกติ
บ่
คลำบ่
อั่นลำไส้บ่ดีแล้วก็บ่ได้กินเลย บ่ได้กินเหล้ากินเบียร์เกือบ สิเข้า2 เดือนแล้ว
อ๋อหากะเป็นนี้
แม่น
แต่ว่ามื้อก่อนก็กินได้อยู่
แม่น
แต่หลังๆมานี่คือแบบว่าเริ่มแบบกระเพาะบ่ดีแล้ว เราบ่มักกินข้าวบ่
ก็กินปกตินี่แหละแต่ว่า เรากินนั่นกินนี่แบบกินเผ็ดหลายหั้นนะกินเผ็ดกินเค็มหลายแล้วก็
เออ
มันก็เป็นแล้วก็เขาก็ให้งดเหล้างดเบียร์งดอิหยังทุกอย่าง
ต้องได้คลำแล้วบัดนี้เนาะ จากที่ว่ากินแบบว่าได้ทุกอย่างก็อาจจะกินบ่ได้บัดนี้ โดย แล้วมักอยู่บ่แบบว่าผู้ชายแบบกินเหล้ากินเบียร์ ไปเล่นไปเที่ยวแหน่ สูบยาแหน่
ก็ได้แต่ว่าไปก็มีกำหนดแบบนี้นะ ไปแบบว่าบ่ละเลยแบบนี้
อืม บ่ละเลย อืม อนุญาตอยู่เนาะกินก็คือแต่สูบยานี่ก็สูบได้อยู่
ได้ ได้
คือเจ้านี่บ่ได้แพ้บ่ได้หยังบ่
พอประมาณ บ่
อ๋อสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็คือแบบเป็นอิหยังเกี่ยวกับลำไส้ซื่อๆเนาะ
แม่น
นอกจากหั้นแล้วบ่ได้เป็นหยังบ่
บ่
โดย <laughs> อืมพอร้างพอหม้ายลูกติดก็คือจีบได้อยู่บ่
จีบได้
อืมหมายถึงว่าจีบเจ้าหั้น <laughs> อืมบ่ได้ติเนาะที่ว่าเพิ่นเคยแต่งงานหรือว่ามีลูกอิหยัง
ได้ บ่น้องก็มีลูกมี นั่นแหละเคยมีลูกมาแล้วเดะ
อืม ในใจนี่แบบว่าอยากไป อยู่นำสามีบ่หรือว่าสิเอาสามีมาอยู่นำเรา
ก็ไปอยู่นำเพิ่นเพราะว่าอยู่บ้านเรามันบ่ได้มีหยัง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาซื่อซื่อหั้นนะ
อ๋อ อืมอีหลีบ่เจ้าสิไปอยู่ได้แท้ๆบ่
ได้
ใกล้ไกล
ถ้าเพิ่นรัก ถ้าเพิ่นรักเรา
อ๋อ
ถ้าเพิ่นรักเราแท้ ถ้าเพิ่นบ่ตั๋วเราแบบนี้นะเพิ่นรักเราแท้
อืมเพิ่นต้องแบบแสดงประมาณใดแบบเราจั่งสิมั่นใจว่าเอ้า เพิ่นนี่มักเราอีหลีและเพิ่นมักเราแท้แหละ เราจั่งสิแบบว่ายอมสร้างครอบครัวกับเพิ่นหั้นนะ
ก็คือแบบว่าไว้ใจเราแบบนี้ให้เพิ่นไว้ใจเราก่อน
อืม อืม
ถ้าเพิ่นบ่ไว้ใจเรา เราก็บ่ไว้ใจเพิ่นแบบนี้หั้นนะ ต่างคนต่างบ่ไว้ใจกันก็คือเก่า บ่กล้าไป
อืม บ่กล้าไป <laughs> อืม ดีๆเนาะทุกคนเพิ่นเป็นสาวโสดที่ว่าสามารถไปอยู่นำสามีได้เนาะส่วนหลายนี่หนุ่มโสดของเราก็สิหาแบบว่า ผู้สาวเนาะหรือว่าหาภรรยาไปอยู่นำแบบนี้หั้นนะมันก็เลยแบบอ๋อตรงเลยตรงประเด็นเลยเนาะ
โดย
ว่าคือเจ้านี่ไปอยู่นำได้กับข้าวกับน้ำก็เฮ็ดเป็นเนาะ
โดย
ซักผ้าหน้าแพรนี่ได้เบิด
โดย
ถ้าว่าเราไปนี่คือลูกนี่ก็ต้องได้เอาไปนำบ่นี่
ส่วนหลายแม่บ่อยากให้เอาไปดอก เพราะว่าย้านเพิ่นบ่
อืม
ลางเทื่อแบบ บ่รู้ว่าเพิ่นเป็นคนแนวใดหั้นนะ
อ๋อ คือในใจนี่ถ้าว่าคบกันแล้วนี่ให้เพิ่นมาตบมาแต่งคักแน่บ่จั่งสิไปอยู่นำเพิ่นหรือว่าสิไปอยู่อย่างเบิ่งก่อนจั่งสิมาตบมาแต่ง
ก็สิไปเบิ่งก่อนบัดนี้
อืม
อย่างเก่งก็ไปแบบไปเบิ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งแบบนี้นะ
อืม
ถ้าไปแล้วแบบว่า เออ จั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นแบบ เว้านั่นเว้านี่หั้นนะ ลางเทื่อแบบไปเพิ่นปี้นเพิ่นปี้นนะ
อืม
เราก็บ่อยากอยู่นำกันบ่ได้
อืม อันนั้นเป็นเหตุผลที่ว่าแบบแม่เพิ่นบ่อยากให้เอาลูกไปเนาะเพิ่นเป็นห่วง
โดย โดย
ถ้าว่าเป็นหั้นเป็นนี่ก็คือเราโตคนเดียวเนาะก็เอาตัวรอดได้หั้นนะ
โดย
<laughs> ถ้าไปเบิ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ก็สามารถเบิ่งออกได้อยู่บ่แบบเป็นตาอยู่หรือว่าบ่เป็นตาอยู่นี่นะ
ประมาณ2-3มื้อก็รู้แล้ว
เออ <laughs> เอาบ่ว่าติ <laughs> มีเคล็ดลับบ่หรือว่ามีสูตรแบบเบิ่งบ่หรือว่าจั่งใด
ก็ไปก็รู้แล้วแหละว่านิสัยเพิ่นเป็นแนวใด เพิ่นดีกับเราหรือบ่ดี ถ้าคนดีก็กับคนบ่ดีเราดีได้นำเราแต่มื้อหนึ่งสองมื้อ มื้อที่สอง มื้อที่สาม มื้อที่สามแล้วก็เขาก็บ่อยาก ดีกับเราแล้ว ส่วนหลาย
เออ บ่จำเป็นต้องว่าสิมาเบิ่งกันโดนอีกเนาะ
โดย
เพิ่นว่าจะไปย่างเบิ่งก่อนเด้อ FC เด้อเนาะถ้าว่าคุยถูกใจนี่คือเพิ่นจะไปย่างเบิ่งแบบไปใช้ชีวิต คู่ลองเบิ่งเนาะว่ามันสิเป็นตาแบบไปกันได้บ่
โดย
ถ้าไปบ่ได้เด้อซะ
ไปบ่ได้ก็เลิก แยกย้าย
<laughs> หาใหม่อีกว่าซั่น <laughs> กลับมาเลยเนาะ
โดย
ทางเจ้านี่มีบัตรมีเบอร์เรียบร้อยบ่
ยังตอนนี้
เคยไปไทยอยู่บ่ซะ
เคยแต่ เฮ็ดบัตรขาวไป
โอ้อืมๆผู้บ่าวผู้แพ้วอยากมาหาช่วงนี้นี่พร้อมอยู่บ่
พอ
ให้
มาได้ แต่มาก็ต้องบอกได้
อืม
ลางเทื่อ ไปนั่นไปนี่เด้ซะ ส่วนหลายก็แบบ ไปซื้อเครื่องให้พ่อให้แม่
อืม
ส่วนหลายก็บ่ได้อยู่
อืม
มีงงมีงานดงมีงานดองหลาย
มาถึงแบบว่ามื้อบ่อยู่เรือนย้านเพิ่นเสียเที่ยว
แม่น
โดย <laughs> ประมาณนั้นแหละทุกคนเลยมีแต่ว่าสำหรับช่องทางติดต่อก็อาจจะบ่สะดวกสบายคือเมื่อก่อนเนาะ
โดย
มีแต่ว่าแนวใดก็อยากให้เข้าใจนำหั้นแหละ และก็สิได้ขอตัวให้เพิ่นไปพักผ่อนก่อน เพราะว่าเพิ่นเองก็หากะออกจากโรงบาลเนาะ
โดย
ก็คือเห็นนี่แหละเนาะเพิ่นก็ยังแบบสิเมื่อยๆแหน่จักหน่อย <laughs> แต่ว่าเราเองก็ผ่านมาแล้วก็ขออนุญาตแบบว่ามาอัปเดตหรือว่ามาถ่ายคลิปเพิ่นว่าซั่นซะ
โดย
โดยสำหรับคลิปนี้สาวบุญเปียงแล้วก็ ทางสาวหยังก็
สมุก
สาวมุกเนาะสิได้ขอตัวโจ้ไว้ก่อนเด้อ โดยสบายดี